กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ วันนี้ผมจะพูดถึงมาตรา 272 กรณีนี้ กับผมได้นั่งฟังมาโดยตลอดตั้งแต่เมื่อวานนี้ เพื่อนสมาชิก ฝ่ายสส บางท่าน ได้กล่าวหาได้ตำหนิ ได้ด่าได้เสียดสี ประชดประชันสารพัด กับสว ซึ่งวันนี้ผมจะขออนุญาตพูดถึงมาตรานี้ แล้วก็ขอเรียนต่อท่านประธานและพี่น้องประชาชนว่าการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 นั้น เรื่องตัดอำนาจสวโหวตนายกนั้น ผมได้แสดงจุดยืน มาหลายครั้งหลายโอกาส และในครั้งนี้ ผมขออนุญาตเรียนว่าสนับสนุน ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้ อย่างเต็มปากเต็มคำ ด้วยเหตุผลที่ว่า ไม่ว่าเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่า สถานการณ์ตอนนั้น กำหนดไว้ในบทเฉพาะการ และ เฉพาะการเหตุการณ์ดังกล่าว มันได้เลยไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันเวลาสถานการณ์ทางการเมือง บุคคล เหตุผลและความจำเป็น มันเปลี่ยนไปแล้วครับท่านประธาน จะมีมาตรา 272 นี้หรือไม่ หรือจะไม่มี แทบจะไม่มีความหมายอะไรครับท่านประธาน ผมไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกนั้น ติดกับดักอยู่กับมาตรา 272 เกินความจำเป็น เพราะอะไรครับท่านประธาน คนที่จะเสนอใครเป็นนายกได้นั้นเนี่ย ต้องเป็นสสเท่านั้นครับท่านประธาน สวอยากจะได้คนนั้นคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญเขาไม่เปิดช่องให้นะครับ เขาเปิดช่องให้สสเท่านั้นที่จะเป็นคนเสนอว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี แม้ว่าสว250คน อยากได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ไม่มีปัญญาหรอกครับ ถ้าสสไม่เสนอ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเสนอคนนั้นคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีสวก็ไม่มีทางหรอกครับ เพราะฉะนั้นเรียนกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกเลยว่า คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั้น ต้องมาจากการเสนอของสสที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเท่านั้นนั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง สิ่งที่ปรากฏมาและกำลังจะต้องปรากฏต่อไปไม่ว่าในขณะนี้หรือในอนาคตหลังการเลือกตั้ง คนที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ต้องมีเสียงสนับสนุนเกินกว่ากึ่งหนึ่งแน่นอนครับ อย่างน้อยที่สุดต้อง251เสียงขึ้นไป แม้แต่คราวที่แล้ว ถ้าไม่มีเสียงสนับสนุนเกินกว่ากึ่งหนึ่งสวก็ไม่มีทางหรอกครับที่จะไปโหวตให้คนนั้นคนนี้ เป็นไปไม่ได้ จะตอบคำถามต่อสังคมยังไง จะยืนอยู่ในสังคมยังไง จะเกิดวิกฤตทางการเมืองอย่างไรสวรับรู้ครับ และสว เขาจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น เลือกตามเสียงของสสที่มาจากประชาชนเป็นคนกำหนดครับท่านประธาน แม้ว่าเกิดสวจะไปเลือกคนอื่นครับที่มีเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่ง มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดไปแล้ว เลือกไปก็ไปไม่รอดครับ อยู่ได้ไม่เกินเดือน2เดือน3เดือนก็พับ กลับบ้านเก่าครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นทั้งหมดยืนยันได้ว่า มาจากสสโดยแท้ ท่านประธานที่เคารพครับ และ คนที่จะเป็นรัฐบาลได้นั้น ท่านประธานก็คงเห็นเพื่อนสมาชิกก็คงเห็นผู้เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คงเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้ว ว่ารัฐบาลที่ชุดปัจจุบันดำรงคงอยู่มาโดยตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ อยู่ได้เพราะใครครับ อยู่ได้เพราะสสในสภานี้ ไม่ได้อยู่ได้เพราะสวเลยแม้แต่น้อยครับท่านประธาน ถ้าสวที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนไม่สนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขณะนี้ ไม่มีทางหรอกครับ ที่จะอยู่ได้มาถึง3 ปีเกือบ4 ปีนะวันนี้ เพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยครับว่า272แม้จะมีให้สวโหวตนายก ไม่ได้มีน้ำยาไม่มีราคาอะไรเลยครับท่านประธาน การจะมี272หรือไม่มีอย่างที่ผมเรียนแล้ว จึงไม่ได้มีความหมายอะไรเลย พวกท่านกำลังถูก272บังตา และถูกผี272หลอกท่านเองต่างหากเล่า แท้ที่จริงท่านประธานที่เคารพครับ ท่านสสที่มาจากการเลือกตั้ง ของประชาชน ถ้ารวมกันได้เกินกว่า251เสียงหรือ375เสียงขึ้นไป ถามจริงๆเถอะครับสวจะไปมีน้ำยาอะไรสวจะไปทำอะไรได้สวจะไปตั้งใครเป็นนายกได้ เพียงแต่ ท่านที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนนั้น ไม่สามารถรวมกันเองได้ต่างหากเล่า แล้วถามจริงๆเถอะ มันด่าหาว่าสวนั้นรับใช้ มาใช้หนี้บุญคุณ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งสารพัดด่าที่ท่านกล่าวหานั้น แล้วเคยคิดไหมครับว่าท่านประธานครับ ว่าทำไมเราไม่ด่าไม่กล่าวหาไม่ตำหนิพวกที่มาจากการเลือกตั้งด้วยกันเอง ว่าทำไมเราไม่รวมกัน ทำไมเราไม่แข็งขืนกัน ทำไมพวกเราแท้ๆที่มาจากการเลือกตั้งไปรวมกับคนอื่น ทำไมไม่รวมกับพวกเราที่กล่าวหาด่าว่าสวอยู่เนี่ย ที่ชี้หน้าด่าว่าสวเนี่ยทำไมพวกเหล่านี้เนี่ย ที่มาจากการเลือกตั้งด้วยกันเขาไม่รวมกับเรา เราเป็นอย่างไรเคยดูกันบ้างไหม ทำไมพวกที่มาจากการเลือกตั้งด้วยกันแท้ๆทำไมไม่คบกันเอง น่าคิดไหมครับว่าเคยถามตัวเองไหม ถ้าพวกเราดีด้วยกันมาจากการเลือกตั้งด้วยกัน น่าจะไปด้วยกัน แต่พวกเราไม่ อยู่ด้วยกันนี่ก็แปลกครับ แล้วก็มาโยนบาปอันนี้ให้กับสว ทั้งที่ผมกราบเรียนท่านประธานแล้วว่า272ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรเลย เขาใช้เพียงเพื่อเฉพาะการในสถานการณ์ของการเปลี่ยนผ่านเท่านั้นเอง ผมจึงบอกว่าด่าสวจังเลยเนี่ย เคยสำรวจ ตัวเองบ้างไหมว่าทำไมเราไม่รวมกัน เมื่อมาพูดถึงขณะนี้ผมจึงกราบเรียนแล้วว่าท่านประธานก็ดีท่านเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนก็ดี จะเห็นได้ว่า272นั้นไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรเลย เพราะสสเป็นคนเสนอนายก และการดำรงอยู่ของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนั้นอยู่ที่สส สวไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้มีส่วนอะไรเลย ด้วยเหตุดังที่ผมกราบเรียนมานี้ครับท่านประธาน ผมจึงสนับสนุนการแก้ไขมาตรา 272 ด้วยเหตุดังที่กราบเรียนแล้ว ประกอบกับหนึ่ง วันเวลาของการเปลี่ยนผ่านเพื่อจะถ่ายโอนอำนาจระหว่างคสช.เพื่อมาสู่ระบอบประชาธิปไตยนั้น มันเลยไปแล้วครับท่านประธาน ระยะเวลาของการเปลี่ยนผ่านมันเลยจึงไม่มีความจำเป็น ประการที่สองครับท่านประธาน เรื่องนี้ท่านสวคำนูนสิทธิสมาน ได้อภิปรายในรายละเอียดไปแล้วว่า สถานการณ์ของการปฏิรูป ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ และ เป็นไปตามมาตรา 272 คำถามพ่วงนั้น ก็เลยไปแล้วเช่นกันครับท่านประธาน ประการที่สาม บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูป ที่เราจะต้องเลือกมาเพื่อทำภารกิจต่อเนื่องดังกล่าวนั้น ก็เลยจุดนี้ไปแล้ว ประการที่ 4 เหตุผลและความจำเป็นเพื่อประคับประคองสถานการณ์ในระยะเปลี่ยนผ่าน ก็เลยจุดนี้ไปแล้วเช่นกัน ด้วยข้อเท็จจริงด้วยเหตุผลด้วยสถานการณ์ต่างๆ การมีมาตรา 272 หรือไม่ดังที่ผมย้ำมาถึง3 ครั้งนั้น จึงไม่มีความจำเป็นหรือมีอยู่ก็หาได้มีความหมายแต่อย่างใดไม่ ผมจึงสนับสนุน ต่อการแก้ไขในเรื่องนี้ และขอย้ำขอกราบเรียนเป็นขั้นสุดท้ายว่า ท่านทั้งหลาย อย่าได้ตำหนิ อย่าได้เสียดสีอย่าได้ประชดประชันต่อสวอีกเลย ทั้งหมด เกิดขึ้นโดยฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งโดยแท้ไม่รวมพลังกันอย่างแข็งขันและเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าท่านเข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้จะมี272ให้สวโหวตนายก ไม่ได้มีความหมายแต่ประการใด เฉพาะในส่วน272ผมได้อภิปราย ให้เหตุผลไปเรียบร้อยแล้ว แต่อีกมาตราหนึ่งที่เสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็คือแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 29 และมาตรา 29/1 ประเด็นนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานและที่ประชุมว่า เป็นการแก้ที่ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมเป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย เห็นเรื่องนี้แล้วไม่พูดไม่ได้ครับท่านประธาน เรื่องสิทธิในการขอปล่อยตัวชั่วคราวของผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา ย่อมได้รับ ความคุ้มครอง และได้รับการพิจารณาอย่างรวดเร็ว และเรียกหลักประกันจนและจะเรียกหลักประกันเกินสมควรแก่กรณีมิได้ การไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราว ต้องเป็นกรณีที่มีพฤติการอันเชื่อได้ว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวแล้วผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี หรือมีเหตุอื่นเท่าที่จำเป็นตามที่กฎหมายบัญญัติ และในวรรคที่เพิ่มเติมเข้ามานั้นก็คือ ในระหว่างที่จำเลยที่ศาลชั้นต้นไม่ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจะถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นเกินกว่า1 ปีมิได้ และจะขังระหว่างอุทธรณ์หรือฎีกาเกินกว่า1 ปีก็มิได้ แม้ว่ากฎหมายไม่ว่าจะเป็นวิอาญาหรือรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นใดที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนแนวปฏิบัติของศาล กำหนดไว้แล้วก็ตาม แต่บางครั้งก็ ชัดเจนไม่ชัดเจนหรือบางทีก็มองดูว่าคล้ายๆจะเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า แต่ถ้าเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเยี่ยงนี้ ผมเห็นว่า เป็นการช่วยเหลือคนยากคนจนคนด้อยโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรม ระหว่างคนจนคนรวย คนมีโอกาสกับคนด้อยโอกาสนั้นต่างกัน คนรวยคนมีเส้นคนมีอิทธิพลครับท่านประธาน มักจะเห็นว่าได้รับความสะดวกรวดเร็ว มักจะได้รับการประกันมักจะได้รับการดูแลเห็นเป็นประจักษ์เลยครับ แต่คนจนคนด้อยโอกาสเนี่ยในเรื่องเหล่านี้เนี่ย แม้ว่าศาลท่านจะให้โอกาสในหลายวิธีก็ตาม แต่แนวปฏิบัติ ไม่ได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง เพื่อเหมือนกับเป็นสภาพบังคับว่าคนที่ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ได้รับการประกันนั้น ศาลควรรีบพิจารณาคดี บางคนถูกขังอยู่2 ปี 3 ปีอ้าว พิพากษายกฟ้องครับ หรือบางทีนั้นก็เอาขังในระหว่างอุทธรณ์ฎีกาแล้วก็ยกฟ้องครับ เพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญในมาตรานี้ จึงถือว่ามีสภาพบังคับที่ก่อให้เกิดความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำ ผมขอสนับสนุนอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น จึงอีกหลาย มาตราและอีกหลายฉบับที่มีการแก้ไขผมพิจารณาโดยละเอียดแล้ว ขอสนับสนุน ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญในการเสนอครั้งนี้ ทุกฉบับ นะครับแต่ฉบับอื่นๆก็ ไม่มีเวลาที่จะอภิปราย ก็ขอกราบขอบพระคุณต่อท่านประธานนะครับขอบพระคุณครับ